สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเลือกไพ่กันบ้าง Pick a Deck นะคะ ใครกำลังจะติดต่อมานะคะ ติดต่อมาเรื่องอะไรทำไมนะคะ วันนี้ก็จะมีทั้งหมดสองกองให้คุณได้เลือกได้ choice นะคะ กองที่หนึ่งกองที่สองนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยสำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะ มาค่ะ มาดูสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งใครจะติดต่อมานะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ ดูดวงส่วนตัวทักหาแอดมินได้นะคะ ที่ ไลน์ Official เท่านั้นนะคะ เพราะว่า ที่แฟนเพจนะคะ Inbox เต็ม สำหรับคนที่เลือกกองนี้ช่วงเวลานี้นะคะ เป็นเหนื่อยๆเนาะ เป็นเหนื่อยๆ แต่แน่นอนจะมีคนติดต่อมา มันเป็นข่าวซึ่งเป็นข่าวดี เป็นข่าวดีที่แบบว่า เหมือนเราอาจจะขอไว้บนไว้หรืออธิษฐานไว้ manifest ไว้ก็ได้นะคะ ซึ่งมันเป็นเอาตรงๆอะเรื่องมงคลมันกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ นะ ซึ่งคุณก็น่าจะมีแบบว่า อ่า เขาเรียกว่า มัน มันต่อเนื่องอะเหมือนคุณพยายามอย่างมากนะคะ ที่จะให้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้ที่คุณทำงานหนักรับค่าอะไรนะ หน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ หรือภาระของคุณน่ะ เออ เนี่ย เนี่ยแหละ สิ่งสิ่งนี้แหละ แล้วมันเกิดขึ้นแบบ สำเร็จแบบรวดเร็วประมาณนั้นนะคะ เออ ซึ่งมันต้องใช้ความแบบอดทนทางจิตใจอย่างมากกับภารกิจนี้นะคะ แต่ข่าวดีกำลังจะมาแล้วค่ะ เออ กำลังจะมา ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่าชุ่มฉ่ำใจได้ อุ๊ย เลิศมาก เอามาดูสิคะว่ามันเป็นเรื่องอะไร มีมาแน่นอน เซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์มาก อ่ะ เป็นสิ่งที่คุณรอคอยนั่นเองนะคะ คุณรอคอย คุณวางแผนไว้ คุณจะได้คำตอบนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าตอนไหน เย้ The Empress นะคะ คุณจะได้คำตอบที่คุณรอคอย และ หรือคุณจะเป็นอิสระทางด้าน การเป็นอยู่ Luxury ความเป็นอยู่ที่สะดวกสบาย ความงามนะคะ เออ บางคนน่าจะได้แบบคำตอบเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ หรือบางคนก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ อ่า ความสุขนะคะ ที่คุณรอคอย มันเลิศมากๆเลยนะคะ ซึ่งสิ่งนี้มันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะ แล้วคุณก็เพียรพยายาม หรือว่าคุณแบบคุณรอมันมาได้สักพักหนึ่งแล้วอะ ทีนี้มาดูหน่อยนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นช่วงไหนเอ่ย มันจะเกิดขึ้นช่วงไหนนะคะ กับข่าวที่คุณกำลังจะได้รับ ถ้าเป็นคนที่ติดต่อมาจะมีความเป็นราศีพิจิก ราศี เมษราศีพฤษภนะคะ พิจิกเมษพฤษภมีนนะอืม ถ้าเป็นการติดต่อมาของบุคคลนะคะ บอกไว้เลยว่าเป็นข่าวดีมากนะคะเซอร์ไพรส์มาก เป็นแบบเชิงปาฏิหาริย์มาดูว่ากี่วัน ที่จะได้รับการติดต่อเลขห้าขึ้นค่ะห้าวันห้าสัปดาห์จากนี้ไปนะคะวันที่คุณดูคลิปนี้เลยนะคะ อืม ครับลูกชายตื่นแล้ว อ่าขอให้คุณโชคดีนะคะสำหรับผู้ที่เจอคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กองหนึ่งด้วยนะจ๊ะ มากองสองค่ะ มาต่อกองสองนะคะ ใครจะติดต่อมาหรือติดต่อมาเรื่องอะไรนะคะ แล้วมาตอนไหน ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ว้าวอันนี้อะไรเนี่ย เก้าเหรียญ Emperor เจ็ด เจ็ดดาบ อืม คนที่เลือกกองนี้นะคะ เออคุณน่าจะมีแบบ ใช่ไหม โหตองเก้ามาเลยเหรอเก้าเก้าเก้ามาเลย คุณน่าจะมีความเครียด นะคะก่อนหน้านี้คุณพยายามมากนะคะกับสิ่งที่คุณแบบ รับผิดชอบอยู่ทำงานหนักหรือพยายามที่จะทำบางอย่างให้มันสำเร็จเครียดนะคะจนมาถึงณวันนี้เออคุณรู้สึกว่าคุณโอเคขึ้นแต่มันเหมือนคุณเพิ่งเพิ่งไปรู้ไปเห็นหรือว่าเพิ่งคุณเพิ่งอยู่ใน energy ของคำว่าความลับ มาหรือว่าไปแอบส่องใครหรือใครแอบส่องคุณอยู่ก็ได้นะคะ มาดูว่าใครจะติดต่อมาแล้วติดต่อมาเรื่องอะไร ตอนนี้เหมือนในในเรื่องของแบบ ความสบายมันมันดีขึ้นก่อนหน้านี้แล้วนะคะดีขึ้นจากความเครียดความเหนื่อยได้สักพักหนึ่งแล้ว มาดูซิว่า ใครจะติดต่อมาเออคนที่จะติดต่อมาน่าจะเป็นคนที่เหมือนส่องคุณอยู่นะคะ ส่องคุณอยู่ดูดูกันเขาเรียกว่าดูสถานการณ์อยู่อะไรอย่างเงี้ยจะมีการติดต่อมานะคะอาจจะเป็นคนเก่าๆหรืออาจจะติดต่อในเรื่องของความช่วยเหลือ ก็ได้นะคะ อืม คุณกับคนนี้น่าจะแบบว่าห่างหายไม่ได้ติดต่อสักพักหนึ่ง ได้ไหมใช่นะคะการติดต่อมาอาจจะเกี่ยวข้อง นะในหนึ่งในเรื่องของการปรึกษา การขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือ นะเอออาจจะติดต่อมาเงียบๆลับๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะแบบไม่ให้ใครรู้อย่างเงี้ย อ่ะมันมีสองอย่างหนึ่งติดต่อมาขอความช่วยเหลือสองติดติดต่อมาให้ความช่วยเหลือแบบซุ่มๆอ่ะเออซุ่มๆเงียบๆอะค่ะประมาณนี้อ่ะ ซึ่งมันสัมพันธ์กันมากๆถ้าเป็นบุคคลนะคะก็จะเป็นคนที่ อ่าเดี๋ยวนะ ราศีมีน ราศีพิจิก หรือธาตุไฟ ราศีกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นบุคคลที่จะติดต่อมา หรือถ้าเป็นเรื่องบอกไปแล้วนะคะ เรื่องความช่วยเหลือ เรื่องคำแนะนำ อาจจะเป็นเขาขอจากคุณหรือคุณขอจากเขา แต่สิ่งเนี้ยมันจะแบบว่าเงียบๆ ไม่มีใครรู้นอกจากเราสองคนประมาณนี้นะคะ อืม เอามาดูกันนะว่าจะติดต่อมาแบบไหน แต่ว่าเขาอาจจะดูเชิงคุณก่อนก่อนที่จะติดต่อมา หรือว่าซุ่มเงียบๆก็ได้นะคะ หรือส่องคุณอยู่ก็ได้ อาจเป็นไปได้ในเรื่องของความรักไหม ก็เป็นไปได้เช่นกัน แอบส่องแอบชอบ แล้วอยู่ดีก็แบบว่าติดต่อมาทักมา แล้วก็บอกความในใจก็ได้นะคะ อาจจะเป็น เออ อีกหนึ่งกรณีเป็นแอบชอบนะคะ ขึ้นมาเลย มาดูภายใน Follow your energy take a stand Tuesday วันพฤหัสเหรอ ขอจำนวนวันได้ไหมอะ เด่นชัดคือวันพฤหัส ถ้าเป็นวัน สิบสอง ภายใน สิบสอง วัน สิบสอง สัปดาห์นี้ค่ะ อืม is is getting well now ทุกอย่างจะโอเค ไม่ต้องกังวลนะคะ นี่ก็คือสำหรับคนที่เลือกกองที่สอง ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ไป อ่า คนที่ติดต่อมาอาจจะเป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นคนที่มีอายุ หรือว่าวุฒิภาวะที่แบบว่า อ่า ต่างกับเรานะคะ ต่างชาติก็ได้นะคะ ต่างชาติก็ได้ เอาละค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ เลิฟๆค่ะ